สวัสดีค่ะเรามาแหลกความสดความสมบูรณ์ของงัวที่สนามบ้านทุ่งขมิ้นชนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
น้าชื่ออะไรคะน้า
ชื่อเคียงครับ
น้าเกียงนะคะน้องมาจากงัวชนแดนใต้นะคะงัวน้าชื่ออะไรคะน้า
แดงงามกูบารมีครับหรือว่าไอ้แสนนะ
ไอเซนนะคะน้ามาจากไหนคะนี่
ก็นาตวีครับ
น้ามาจากนาทวีนะคะ
ครับ
งัวตัวนี้อายุกี่ปีได้คะน้า
ห้าปีกว่าๆครับ
ห้าปีกว่าๆนะคะก็เป็นทายาทตัวไหนคะน้า
ทายาทของไอ้อาเซียนครับ
ลูกของอาเซียน เขาชนมาแล้วกี่ครั้งคะน่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ครั้งที่สามที่สนามไหนมาคะน่ะ
น้ำกระจายครับ
น้ำกระจายมานะคะ
ครับ
ใช้เวลากี่นาทีได้คะ
ห้าสิบห้านาทีครับ
ห้าสิบห้านาทีโอเคอีกห้านาทีก็ชั่วโมงเลยนะโอ้สุดยอดเลยตัวนี้ค่ะทางชนแบบไหนคะน่ะ
ครับ ครับประเภทมัดท่อครับ
มัดโทนะคะนิสัยก็เป็นยังไงคะน่ะ
นิสัยดีครับนิสัย
นิสัยดีนิสัยคุณนะคะค่ะ
ครับไม่ดุไม่ดอนครับ
ไม่ดุไม่ดอนนะคะน่าเดินว่ามันกิโลได้คะ
ประมาณที่ห้าโลนี่แหละครับ
สี่ห้าโลนะการเดินนะคะ
ครับ
ช่วงนี้น่ะเริ่มเบาลงแล้วยังคะหรือว่าเดินปกติอะ
เอ่อยังยังเริ่มเริ่มลดลงมา
เริ่มลดลงแล้วนะคะค่ะงัวเวลาก็ทุกคูนี่กินหญ้ากินน้ำดีไหมคะน่ะ
ครับดีครับดี
สมบูรณ์ทุกอย่างเลย
ครับทุกอย่างเลยพร้อมครับ
ค่ะ เรื่องหญ้านี่อะไรคะ
พร้อมกับพร้อม
พร้อมนะคะเรื่องหญ้านี่มีการชาหรือว่า
ก็ ชาวกันครับเลยครับ
หากัน
ครับ
หาผสมประสานกัน
ครับ
ค่ะเดี๋ยวถึงนี้น่ะเดิมพันเท่าไหร่คะน่ะ
เอ่อสิบเอ็ดหมื่นครับ
สิบเอ็ดหมื่นนะคะน่ะมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะน่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยังไว้ให้คุณชนครับ
อย่างให้กูชวนเรานะคะค่ะ
ครับ
น้องว่านี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาหน้าคาดคะเนว่าเขาคนนี้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์กับแปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คอยจะเล่ในสนามคอยจะเล่วันชนเลยนะ
ครับ
ค่ะให้หน้ากวักตึง เอฟ ซี แล้วก็ไปตามได้นะคะน่ะ
ครับขอฝากแฟนของไอ้แสนนะครับคือช่วยเป็นกำลังใจให้กับไอ้แสนด้วยนะครับวันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับ
ค่ะ
คือช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์แรงช่วยเชียร์กัน
ค่ะ
ให้มาเชียร์กันที่บอลนี่แหละครับ
ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์กันได้นะคะที่สนามบันทุงขมิ้นชนวันที่ยี่สิบแปดนะคะงัวกูนี่เป็นงัวกุยซ้ำนะคะ
ครับผม ครับผม
มาส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ขายก็ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูลน้องขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ มาว่าเรื่องมาด้วย
ค่ะเรามาแลกความสดความสมบูรณ์ของงัวที่สนามทุ่งขมิ้นชนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลานะคะสวัสดีค่ะน้องบ่าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรกันบ้างคะลูก
ชื่อวี่ครับ
ค่ะน้องอะตัวเล็ก
ชื่อวินครับ
ค่ะพี่มาจากงัวชนแดนใต้นะคะงัวน้องบ่าวชื่ออะไรคะน้องบ่าว
ลูกดังเจ้าฟ้าอยู่ครับ กาก้า
กาก้านะคะน้องมาจากไหนกันนี่
ไข่กู้ในวัวลอกสักอมครับ
มาจากสกอมนะคะงัวตัวนี้อายุกี่ปีได้คะน้องบ่าว
ห้าปีครับ
ห้าปีนะคะก็เป็นทายาทตัวนี้คะน้อง
ไม่สามเหมือนกัน
ไม่ทราบนะคะก็ชนมาแล้วกี่ครั้งกันน้อง
ครั้งเดียว
หนึ่งครั้งที่สนามไหนมาน้องบ่าว
สักอมครับ
สกอมมานะใช้เวลากี่นาทีได้น้องบ่าว
ห้านาทีได้
ห้านาทีนะปิดจบเลยนะค่ะทางชนแบบไหนคะน้องบ่าว
จนเรื่อยๆยังไปก็มั่ง
ชนเรื่อยๆมีปลายเข้านะคะนิสัยก็เป็นยังไงคะน้อง
นิสัยดีครับ
นิสัยดีนิสัยคุณนะคะน้องบ่าวเดินวัววันกิโลได้ลูก
ห้าหกโลได้
ห้าหกโลนะช่วงนี้น้องเริ่มเบาลงแล้วยังคะน้อง
พ้นแล้ว
พอลงแล้วนะเวลาวัวก็ตุกกูนี่กินหญ้ากินน้ำดีไหมคะน้องบ่าว
กินดีครับ
ส่งบุญทุกอย่างนะคะเลี้ยงหญ้านี่มีการเช้าล้วนน้องบ่าวไปหาเองอะ
หาเองครับ
หาเองนะคะเดี๋ยวที่นี่น้องบ่าวเดิมพันต่อเลยคะน้อง
เส้นบื้นครับ
เส้นมือนะคะน้องบ่าวมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะน้องว่านี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาน้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคะให้น้องก็คือ เอฟ ซี ก็พูดตามได้นะคะน้องบ่าว
ฝากถึง เอฟ ซี สายกาก้ามาช่วยชมช่วยเชียร์กันนะครับวันที่ยี่สิบแปดนี้ครับ
ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์กันได้นะคะที่สนามบ้านทุ่งขมิ้นชนวันที่ยี่สิบแปดนะคะ งัวกว่านี้เป็นงัวกว่าซ้ำนะคะมาช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ขายก็ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะน้องเดียข้อมูลดีเข้ามาค่ะ